ทำอะไรอีกนี่
วิทน้ำออกจากเรือ เราจะไปหาปลากัน ตอนนี้วิทน้ำออกหมดแล้วอะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาเรือออกไปทางไหน นะคะ มองไปทางนี้ก็เป็นทุ่งข้าว มองไปทางนี้ก็เป็นทุ่งผักบุ้ง เอาน้ำออกก่อน เราจะได้พายเรือ ดูท่านั่งแล้วทุกคนจะตกใจนะคะ นี่เขาเรียกว่าวิถีชีวิต <laughs> เรือเริ่มเริ่มโครงเครงแล้วเนี่ย นี่เขาเรียกว่าวิถีชีวิตแบบตามธรรมชาติ อยู่กินแบบไม่พึ่งพาอะไรนะคะ อยู่ในพื้นที่กลางทุ่งกลางนาหาปลากิน ส่วนข้าวเนี่ยรอเดี๋ยวเราก็เก็บเกี่ยวกินได้เลย เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใคร ไม่ต้องฟังเสียงนินทาจากโลกภายนอก อยู่แบบนี้ทุกคน มองไปทางไหนก็มีแต่วิวเขาวิวนา มองเห็นธรรมชาติ แล้วก็นั่งชมนะคะ วิวธรรมชาติ แสงแดด ลมปลิว เห็นไหม เสียงธรรมชาติที่เพราะที่สุดคือเสียงลม เสียงกบเขียดนกต่างๆที่มาร้องเพลงให้เราฟัง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้โอกาสนะคะ แวะเข้ามาพักผ่อน ในพื้นที่ที่แบบเงียบสงบ เราไม่ต้องเจอใครเลย เป็นอะไรที่ชาร์จแบตได้ดีมากนะคะ คุณล่ะคะกำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งที่เรามาอยู่กับธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาอะไร สามารถพึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้โดยไม่ต้องออกไปไหน หาปลากิน จับปลากินกบเขียดหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ ถ้าวันนี้นะคะเราเหนื่อยล้ากับการที่เราอยู่ในเมือง ก็ออกมาอยู่นอกเมืองนะคะ หาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งเล็กๆ อยู่กับธรรมชาติอย่างน้อยๆนะคะทำให้เราเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างน้อยๆ ทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นความวุ่นวายในใจต่างๆเนี่ยอาจจะรักษาได้ตามธรรมชาตินะคะทุกคน อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำหมดแล้ว สถานีต่อไปของเราคือจะลากเรือเนี้ยไปหาปลา ทุกคนรอดูรอชม อี พี ต่อไปว่าโอ้จะเอาเรือเนี้ยออกไปหาปลาได้ไหม ถ้าได้แล้วจะได้ปลากี่ตัว อ่ะ ก่อนไปให้ดูนี่ก่อน เรือก็คงเคงนะคะ พร้อมที่จะพลิกคว่ำแล้ว นี่คือธรรมชาติที่เราจะออกไปหา นะคะ โอ้ เขาเรียกอะไรนะตะข่ายเอาไปดักปลาทุกคน ตอนนี้วิทน้ำออกหมดแล้ว เหลือแต่เราจะลากเรือ รอชม อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ชาวบ้าน โอ้ย เดี๋ยวจะลากเรือขึ้นฝั่งนะคะทุกคน รอดู อี พี ต่อไป